วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 เรื่อง ฝึกอ่านคำที่ประสมด้วยสระอิ สอนโดยนางรัตนพรวันหลัง เรามาเล่นเกมถอดรหัสคำกันค่ะ นักเรียนดูภาพค่ะ รหัสมาแล้วค่ะ นักเรียนคิดว่าคำนี้คืออะไร เฉลยค่ะ คำนี้คือ ลูกชิ้น นักเรียนตอบถูกกันไหมคะ ใครตอบถูกยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ค่ะ มาวันนี้เรามาเรียนรู้ภาพกับคำ และอ่านตามคุณครูนะคะ ดูภาพค่ะ คำมาแล้ว มะลิ มออะมะ ลออิลิ อ่านว่า มะลิ ดูภาพค่ะ คำมาแล้ว ลิเก ลออิลิ กอเอเก อ่านว่า ลิเก ดูภาพนะคะนักเรียน ค่ะคำมาแล้ว นาฬิกา นออานา ลออิลิ กออากา อ่านว่า นาฬิกา ต่อมาค่ะ ดูภาพคำมาค่ะ ถั่วลิสง ถออัวถั่ว ไม้เอกถั่ว ลออีลิ สอโองอสง อ่านว่า ถั่วลิสง ค่ะนักเรียนดูภาพค่ะ คำมาแล้ว กิ้งก่า กออิงอกิง ไม้โทกิ้ง กออากา ไม้เอกา อ่านว่า กิ้งก่า ดูภาพค่ะ ค่ะคำมาเลย หิ่งห้อย หออิงอหิง ไม้เอกหิง หออยหอย ไม้โทห้อย อ่านว่า หิ่งห้อย ชิงช้า ชออิงอชิง ชออาชา ไม้โทช้า อ่านว่า ชิงช้า คำต่อมาดูภาพค่ะนักเรียน คำมาค่ะ ยิ้ม แย้ม ยออิมอยิม ไม้โทยิ้ม ยอแอมอแยม ไม้โทแย้ม อ่านว่า ยิ้มแย้ม ค่ะ ดูคำต่อมา มาเลยค่ะ กิ่งไม้ กออิงอกิ่ง ไม้เอกกิ่ง มอไอไม ไม้โทไม้ อ่านว่า กิ่งไม้ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียน ฝึกอ่านทุกวัน ฝึกเขียนทุกวัน แล้วอย่าลืมทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ